แจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แนะนำให้พี่น้องประชาชนนะคะ ที่มีความพร้อมมีโทรศัพท์มือถือนะคะ รีบดำเนินการอัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐ ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ มาไว้บนมือถือแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้เลย ล่าสุดคณะกรรมการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตมีนโยบายตรงนี้ออกมา และประเด็นในเรื่องของผู้สูงอายุผู้พิการบัตรคนจนคนแก่คนชราที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะคงเกาะติดในเรื่องของการลงทะเบียนในเรื่องของการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท วันนี้ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับประเด็นในเรื่องของการลงทะเบียนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่ามีแต่ว่าเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ไม่เข้าถึงในส่วนของสวัสดิการตรงนี้ได้ รัฐบาลนะคะให้พี่น้องประชาชนนะคะ สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนมาใช้แทนในการลงทะเบียนได้ แล้วก็ใช้จ่ายต้องมีรหัสโค้ดแล้วก็ โอ ที พี ในการใช้จ่ายด้วยค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนรอคอยนะคะ ก็คือแนะนำจากทางรัฐบาลเลยสำหรับใครที่มีคุณสมบัติมีความสนใจ แล้วก็จะเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และมีความพร้อมนะคะ ท่านสามารถทยอยยืนยันตัวตนผ่านระบบ อี เค วาย ซี ได้ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ยืนยันตัวตนณจุดบริการต่างๆ ได้เลย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์เดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท รวมไปถึงการย้ายทะเบียนบ้านด้วย สามารถดำเนินการทำได้เลยค่ะ ส่วนเงื่อนไขในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้งบอยู่ที่การแจก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพื่อเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปคนละ หนึ่งหมื่น บาท คาดการณ์ว่าจะได้รับสิทธิ์ราวๆ ห้าสิบ ล้านคนค่ะ ใครที่พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็มีความพร้อมลงทะเบียนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้บนมือถือยืนยันตัวตนผ่านช่องทางต่างๆ ของหน่วยงานทางภาครัฐ แล้วก็จุดบริการได้เลย เพื่อเตรียมความพร้อมรับการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป แจกเงินไตรมาสที่ สี่ ตุลาคมนี้ได้แน่นอนกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ